ขณะที่การท่าเรือเองครับต้องบอกว่าทีมเนี่ยค่อนข้างไม่สมบูรณ์เลยครับ <laughs> ก่อนเกมเนี่ยมีข่าวแว่วๆเหมือนกันว่าจะใช้ตัวไทยเล่นเกือบหมดด้วยซ้ำไป ไม่รู้เหมือนกันว่าโค้ชโชคมีวิธีการยังไง แต่ผลสุดท้ายแล้วสกอร์ออกมาชนะ หนึ่งต่อศูนย์ จากชินวัฒน์วงศ์ชัยซึ่งเป็นเด็กเก่าของบุรีรัมย์ด้วยโหตรงนี้เป็นไงพี่ผมเชื่อว่าทั้งสองท่านได้ดูอยู่แล้วฮะคู่นี้
เกินคาด
เกินคาดเลยนะฮะ
อืม
ไอ้เกินคาดเนี่ยไม่ได้เรื่องของสกอร์ชนะนะแต่หมายถึงว่าเวลาที่เหลือเนี่ยบุรีรัมย์ทำไมถึงเจาะท่าเรือไม่เข้ามากกว่า
จริงๆมันก็เกินคาดตั้งแต่ผลการแข่งขันอ่ะพอถ้าให้ร้อยทั้งร้อยอ่ะวิเคราะห์แล้วก็เอาตัวผู้เล่นมากลางอ่ะก่อนหน้าที่จะเกิดขึ้นผมว่าทุกคนก็มองไปในว่าบุรีรัมย์น่าจะเก็บชัยชนะได้
ครับ อืม
แต่จะสบายไม่สบายมันอยู่ที่เรื่องของจังหวะของเกมแต่กลายเป็นว่าบุรีรัมย์ผมว่าหนึ่งเอ่อประมาทไหมไม่แน่ใจแต่โดนแต่ตอนโดนศูนย์หนึ่งผมก็ยังแอบเชื่อว่าหลายต่อหลายคนก็ยังคิดว่าบุรีรัมย์จะกลับมาได้
อืม
ใช่ใช่
หนึ่งเป็นหนึ่งหนึ่งหรืออะไรคล้ายๆกับเกมเจอนครปฐมอ่ะ
อืม
อ่าก็คงเดี๋ยวก็คงยิงไล่มาเรื่อยๆแล้วโมเมนตัมเกมก็จะเปลี่ยน